ต่อไปนี้ช่วยๆกันนะฮะ ช่วยกันอ่านเหลี่ยม คิง เพาเวอร์ นิดหนึ่ง ก็ไม่ต้องเขย่าขวดกันเยอะ คิง เพาเวอร์ เขาทำหนังสือขอคืนสัมปทานดิวตี้ฟรีในสนามบิน
ค่ะ
ย้อนความกันสั้นๆนิดเดียว คิง เพาเวอร์ เขาทำสัญญากับ
การท่า AOT
บริษัท ท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน
AOT
รวมสามฉบับด้วยกัน
เขามีสัญญาสามฉบับนะแต่
ในสามฉบับเนี่ยมันครอบคลุมสัมปทานดิวตี้ฟรีในสนามบินรวมทั้งสิ้นห้าสนามบิน
ใช่ค่ะ
โอเคครั้งแรกก็เข้าใจกันว่าดิวตี้ฟรีทางทาง คิง เพาเวอร์ เขาจะคืนสัมปทานดิวตี้ฟรี
แค่สามแห่ง
แค่สามเอากันจริงๆกลายเป็นว่าขอคืนสามสัญญาห้าสนามบิน
คืนหมด ใช่แล้วพื้นที่เชิงพาณิชย์ด้วย
ห้าสัมปทาน
มันรวมพื้นที่เชิงพาณิชย์ด้วย
โอเค
อืม
มันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของพื้นที่ดิวตี้ฟรียังรวมถึงพื้นที่พาณิชย์
ใช่พื้นที่เชิงพาณิชย์
คือพื้นที่ขายของในส่วนอื่นๆที่ไม่ใช่ดิวตี้ฟรีด้วย
ใช่ค่ะที่ไม่ใช่ดิวตี้ฟรี ใช่ค่ะร้านค้าที่อยู่ในสนามบินนั่นแหละเขาเรียกพื้นที่
โอเค
commercial เชิงพาณิชย์
แต่พอหยิบเอาหนังสือฉบับนั้นมาอ่านซ้ำอีกทีปรากฏว่าไม่ใช่เรื่องของการขอคืนตรงๆ
ค่ะ
แต่มีเหลี่ยมเล็กน้อย
ดิวเจรจา
ทำหนังสือขอเจรจาแก้สัญญาลดค่าสัมปทาน
ใช่เพราะมันไปต่อไม่ไหวไง
เขาบอกว่าเขาไปต่อไม่ได้
ใช่สภาพคล่องก็ไม่มี
ที่ชัดเจนที่สุดที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือว่าค่าผลประโยชน์ตอบแทนขั้นต่ำที่ต้องจ่ายกันรายเดือน
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยว่ากันที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ของยอดขาย
ค่ะ ใช่สูงนะ
หนึ่งในประเด็นที่ขอเจรจาแก้สัญญาหนึ่งในประเด็นที่ขอแก้นะจริงๆมันเยอะหลายประเด็นที่ขอแก้สัญญา
อืม แต่เนี้ยก็คือไฮไลท์หลักอันหนึ่ง
หนึ่งในหลายประเด็นก็คือขอลดค่าสัมปทานรายเดือนจาก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขาย
ใช่
และขอจัดเทอมการชำระไอ้ค่าสัมปทานรายเดือนนี้ด้วย
อืม ก็ขอคุยใหม่อ่ะอืม
ประมาณนั้นแต่ถ้าไม่จบ
อืม
ผมคืนนะ
ถ้าไม่ได้นะดิวแล้วมันไม่จบไม่ลงตัวอย่างที่ต้องการก็ขอคืนสัมปทาน
ถ้าไม่จบผมขอคืนสัมปทานทั้งสามสัญญาห้าสัมปทานห้าสนามบินนะผมคืนหมดนะผมไม่เอานะและไม่ใช่ดิวตี้ฟรีอย่างเดียวพื้นที่ขายของในส่วนอื่นๆที่ไม่ใช่ดิวตี้ฟรีผมก็คืนด้วยนะ
ค่ะ เชิงพาณิชย์ ก็คืนหมดเลยอ่ะ
อืม
อืม
เออ
แต่ถ้าคุยกันได้ก็ไปต่อกันได้
เขาบอกว่าเขามีปัญหาการเงิน
อืม
ไอ้ครั้งแรกเราก็แปลกใจไอ้เราก็ไปหยิบฉวยเอางบการเงินของ คิง เพาเวอร์ มาส่อง
ค่ะ
เอ่อ
ไล่ตั้งแต่
ธุรกิจธุรกรรมผมจะยกตัวอย่างเฉพาะใน
อืม
ในในสุวรรณภูมิก็แล้วกันนะ
ค่ะ
เฉพาะในสุวรรณภูมินะ
อืม
คือคือในการเข้าไปรับสัมปทานเขาแยกเป็นสองบริษัทบริษัทหนึ่งก็คือ King Power Duty Free ก็รับสัมปทานในส่วนของ Duty Free
ใช่ค่ะ อืม
อีกบริษัทหนึ่งก็คือ King Power สุวรรณภูมิ
ก็พื้นที่
ก็จะรับ สัมปทานเฉพาะในส่วนพื้นที่ขายของอื่นๆที่ไม่ใช่
พื้นที่เชิงพาณิชย์ร้านอาหาร
ที่ไม่ใช่ดิวตี้ฟรี
ใช่พวกร้านอาหารอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมาเช่ากับ King Power
โอเค เราก็ เอางบการเงินเราก็เอางบการเงินมาส่องไปดูกันนิดหนึ่ง
อืม ค่ะ ไปดูงบการเงินนะไล่ตั้งแต่ปี
ไปดูไส้ในของงบการเงิน
หกสองถึง
ที่เขาบอกว่าเขาขาดทุนยับเยินเขาอยู่ไม่ได้เขามีปัญหา
หกหก ไปดูตัวเลขเขาก่อน
โอเค บนจอขณะนี้ คือไส้ในของ งบกำไรขาดทุนของ King Power
ใช่ค่ะแยกเป็นสองส่วน
ดูทีละบริษัท
อ่ะ
บริษัท King Power Duty Free ก็คือ Duty Free ในสุวรรณภูมินะครับ
ร้านปลอดอากร ค่ะ ค่ะ
ไล่ตั้งแต่ปี หกสอง ถึง หกหก ปี หกสองมีรายได้
ยังไม่เกิดโควิดใช่ไหม
ปีหกสอง
อืม
มีรายได้เท่าไหร่
สามหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทกำไร
ปีนั้นกำไรเท่าไหร่
เจ็ดร้อยห้าสิบหก ล้าน กำไรสุทธิ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกิดโควิดรายได้เหลือ
แปดพันหนึ่งร้อยสิบเก้า ล้านบาท
ขาดทุน
ขาดทุนติดลบไป หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ล้าน
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังไม่ฟื้นหนักขึ้นไปอีก
หนักอีกรายได้
รายได้เหลือ
หนึ่ง พันหกร้อยกับแปดล้าน ขาดทุนหนักไปอีกยิ่งกว่าเดิม
ขาดทุน
ติดลบไป สองพันแปดร้อยสิบสี่ ล้าน
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มคลายตัว
พอดีขึ้นแล้วไง นักท่องเที่ยวเริ่มมา
รายได้ขยับขึ้นมา
ใช่ค่ะ
เป็น
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ล้าน กำไรสุทธิก็เริ่มเห็นเป็นเนื้อเป็นหนัง สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ รายได้ก็ยังสูงอยู่ที่ สามหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบสอง ล้าน แต่ ปีนั้นติดลบไป หกร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านค่ะ
ก็มีคำถามกันเยอะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กำไร สามพันเจ็ดร้อย
ใช่ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายได้ขยับขึ้นมาเป็น
กำไร
สามหมื่นสามพัน แต่ขาดทุน
แต่ทำไมติดลบ
หกร้อยห้าสิบเอ็ด ที่จริงมันก็มีเบื้องลึกเบื้องหลังนะ
อืม
ค้างประเด็นไว้ก่อนนะ งบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราก็เชื่อว่ารายได้ก็น่าจะเพิ่มขึ้น แต่กำไรหรือจะขาดทุน
ใช่ค่ะ จะติดลบอยู่หรือเปล่า
เท่าไหร่เราไม่ทราบ
อืม
รอสักครู่เพราะว่า report งบการเงินประจำปี
หก
หกเจ็ดมันยังไม่ปรากฏอยู่ในระบบกลางที่จะล้วงควักมาดูได้
หกเจ็ด อืม แต่ถ้ามีจะเอามาโชว์
คราวนี้ไปดู King Power สุวรรณภูมิ
พื้นที่ commercial หรือพื้นที่เชิงพาณิชย์นะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
รายได้ในส่วนนี้อยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง ล้านบาท กำไรสุทธินะ ตอนนั้นอยู่ที่ สองพันสามร้อยสี่สิบสามล้าน
สังเกตไหมครับ
กำไรดี
อัตรากำไรในส่วนของพื้นที่ขายของอื่นๆมันสูงกว่าอัตรากำไรในส่วนพื้นที่ที่เป็น
โอ้ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะ
King Power
ถ้าคิดสัดส่วน
ไอ้ที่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 เป็น Duty Free
หนึ่งในสามไหม ดูดิ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
รายได้ในปีนั้นอยู่ที่ สองพันหกร้อยกับสี่ล้านบาท กำไรก็ยังอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสาม ล้าน
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
โอ้ รายได้เริ่มหดหายแล้ว เหลือ สองร้อยแปดสิบสอง ล้านนะ รายได้ สองร้อยแปดสิบสอง ล้าน เพราะฉะนั้นติดลบ สี่สิบสอง ล้านปีนั้น
ถ้ามองเป็นบริษัทบริษัทบริษัทนี้ที่ทำไอ้พื้นที่ขายของอื่นๆก็ยังพอไหวนะ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สถานการณ์มันดีขึ้นและรายได้ก็ขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม ล้านค่ะ กำไรก็พอประมาณอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบห้า ล้าน
สองพ พันห้าร้อยหกสิบหก
ก็ตัวเลขก็ดีขึ้นมาอีกนะคะ รายได้อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยสามสิบหก ล้าน กำไรก็เพิ่มตามมาสัดส่วนด้วยอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบหก ล้าน
ดูรวมๆมันก็น่าจะพอไหวนะ
น่าจะไปไหวอ่ะ
น่าจะไปไหวแต่ทำไมไม่ไหว
น่าจะ อืม
แต่ทำไมไม่ไหวไปดูไปดูข้อมูลอีกสักหนึ่งชุดครับแต่คราวนี้ว่ากันด้วยเรื่องหนี้ว่ากันด้วยเรื่องหนี้
ไส้ใน เออ
ว่ากันด้วยเรื่องหนี้
นี่
เริ่มจาก King Power Duty Free
ค่ะ
King Power Duty Free
อืม
ไปดูหนี้รวมนะหนี้สินรวมทั้งสิ้น Duty Free
ปีหก อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ตัวเลขอยู่ที่ หกพันสามร้อยสามสิบสี่ ล้านค่ะ
ปีหกสาม
ปีหกสามก็ หกพันสามร้อยสามสิบสาม ล้านยังไม่จ่ายหนี้เลย อืม
ปีหกสี่
ปีหกสี่เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วเป็น เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ล้าน
ปีหกห้า
ยังเพิ่มขึ้นมาอีกต่อเนื่องที่ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ ล้าน
แต่คราวนี้น่าสนใจไปดูปี
หกหก
ปีหกหก
โอ้โห ต้องบอกเลยเพิ่มเท่าตัว
นี่กระโดดขึ้นมาเป็น
หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ล้านนี่คือหนี้
ถ้าพูดแบบภาษานักบัญชีนักการเงินนะไอ้ปีหกหกเนี่ยไอ้ปีหกหก
ค่ะ
ที่ Duty Free King Power เขาขาดทุนเอ่อ King Power Duty Free เขาขาดทุนปีหกหกเนี่ยทั้งๆที่ยอดขายทะลุขึ้นมาเป็น
ใช่ค่ะ
สามหมื่นสามพัน
สามหมื่นสาม
ยังขาดทุน หกร้อยห้าสิบเอ็ดล้าน
ห้าสิบเอ็ดล้าน
ผมสันนิษฐานว่าเพราะต้นทุนทางการเงิน
เพราะ หนี้ที่เพิ่มต้นทุนทางการเงิน
ก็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 ท่านหนี้ขนาดนี้คุณคิดดูสิครับว่าต้นทุนทางการเงินหรือต้องส่งดอกเท่าไหร่
อืม โอ้ใช่
ถูกไหม
ถูกถูกถ้ามองตัวเลข
ไอ้ต้นทุนทางการเงินที่เป็นต้นทุนที่สำคัญของกิจการทั่วๆไปมันก็จะได้แก่ไอ้ดอกเบี้ยจ่ายทั้งหลายนี่แหละ
อืม
ไอ้ภาระหนี้สินโดดจาก แปดพันสี่ร้อย เป็น หนึ่งหมื่นหกพัน
ค่ะ
เนี่ยแสดงว่ามันโดดขึ้นมาเท่าตัว
เยอะมากอ่ะ
มันเป็นหนี้จาก
จาก
จากธุรกิจดิวตี้ฟรีแท้ๆหรือเปล่า
อืม
หรือจากธุรกิจอื่นๆที่แบงก์เจ้าหนี้ขอร้องให้ไปช่วยรับไปช่วยซื้อไปช่วยแก้ปัญหาหนี้แก้ปัญหาชีวิตให้กับเจ้าหนี้เขาหรือเปล่า
อืม อ่ะ mark ไว้ mark ไว้
แล้วมันก็ไม่ work
อืม
คราวนี้ไปดู King Power สุวรรณภูมิ
อ่าหนี้สินใช่ไหม
หนี้สินปีหกปีหกสอง
ปีหกสองในส่วนนี้อยู่ที่ สามพันห้าร้อยสี่สิบห้า ล้านค่ะ
อืม
ปีหกสามก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้าน
ครับ
ปีหกสี่ก็ยังเพิ่มต่อเนื่องอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล้าน และเช่นเดียวกันนะคะ ปีหกห้าอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยสิบสอง ล้าน ส่วนปีหกหกเพิ่มมานะคะ อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ล้าน
ก็คือ แปดพันล้าน
ตรงนี้ไม่ได้โป่งมากแต่ก็ยังเพิ่มใช่
แต่แต่เพิ่มอย่างมีนัยสำคัญ
เพิ่ม มีนัยยะใช่ค่ะ
มันก็มีนัยสำคัญสังเกตดู King Power Duty Free และ King Power สุวรรณภูมิ
ค่ะ
ปรากฏว่าในปีตั้งแต่ปีหกหกเป็นต้นมาเนี่ยภาระหนี้มันพรวดขึ้นมานะ
พุ่งปรี๊ด
คิงเพาเวอร์สุวรรณภูมิก็ไม่ธรรมดาหรอก
ค่ะ
อัตราการเพิ่มของหนี้เนี่ยมันก็น่าถอดรหัสมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ มาจากไหน
มันเกิดอะไรขึ้นน่าตั้งข้อสังเกต ตรงนี้นี่แหละคือคำอธิบายว่าทำไม ทำไมยอดขายเพิ่มแต่
กำไรลดและติดลบ
งบโดยรวม แต่งบโดยรวมขาดทุน
ติดลบ
และเมื่อขายเพิ่มขึ้น
ก็ยังติดลบ
สถานการณ์โควิดคลี่คลายแต่ทำไมแต่ทำไมหนี้มันเพิ่ม
นี่ยังเพิ่มโดยเฉพาะปีหกหก
แต่ทำไมแต่ทำไมขาดสภาพคล่อง
ใช่ ทั้งขาดสภาพคล่อง ทั้งตัวเลขออกมาบัญชีติดลบ อืม
คือติดลบเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่า
ค่ะ
สภาพคล่องที่มันขาดที่มันช็อตเนี่ยมันมโหฬาร
มันหายไปเลย
มันมโหฬารจนกระทั่งเราก็มีคำถาม ว่าไอ้ขาดสภาพคล่องเนี่ยมันน่าจากหลายสาเหตุไม่ใช่เฉพาะไอ้ธุรกิจดิวตี้ฟรีที่มัน
เพราะอะไร
อย่างเดียวหรือเปล่าอันนี้น่าถอดรหัสนะแต่ไม่เป็นไรเจ๊งก็คือเจ๊ง
อืม เออ
อยู่ไม่ได้ก็คืออยู่ไม่ได้
เออ ขาดสภาพคล่อง
เงินสดขาดมือก็คือเงินสดขาดมือ
ขาดสภาพคล่องเออ
ต้องขอแก้สัญญาสัมปทานลดค่าสัมปทานก็คือต้องแก้เขาก็ยื่นขอแก้แล้วถ้าแก้ไม่ได้ขอเลิก
เออ อยู่ที่การท่า เออ
แต่คิดแบบนักธุรกิจที่มีสติ ถ้ามันขาลงถ้ามัน
ธุรกิจไม่ไหว
ดิ้นไม่ออก คุณจะคัดลอสตั้งแต่วันนี้ไหม
หรือจะรอยื้อ
หรือคุณจะรอจนกระทั่งไม่เหลือเงินบาทสุดท้ายแล้วค่อยเลิก
ไม่เหลือ นั่นสิ
วันนี้เหลือเงิน สิบบาทเลิกเลยดีกว่าก็ยังเหลือสิบบาท
อืม
หรือคุณจะรอให้เหลือให้ไม่เหลือแม้กระทั่งบาทเดียวแล้วค่อยเลิก
ติดลบ อืม
อันนั้นสาหัส
ค่ะ
นักธุรกิจที่มีสติเขาก็ต้องคัดลอสเขาต้องคิดล่วงหน้า
เขาต้องคิดใช่ว่าจะคัดลอสไหมเหมือนเล่นหุ้นแหละ
ถ้าคิดว่ามันไปไม่ไหวก็โอเคแหละ
คัดลอสเลย
แต่คราวนี้มาดูตรงนี้ที่บอกว่าเหลี่ยมของ King Power เนี่ย คือผมเอาหนังสือขอแก้สัญญาขอคืนสัมปทานของ King Power มาอ่านหลายเที่ยวมากเขาอ้างเจ็ดสาเหตุด้วยกันว่าทำไมเขาขอแก้สัญญา
ค่ะ อืม
เขาขอลดค่าสัมปทานและและถ้าไม่แก้ไม่ลดให้เขาจะคืนนะ
อืม
ยิ่งอ่านผมก็ยิ่งมีความรู้สึกว่าไอ้สถานการณ์ธุรกิจของ King Power มันน่าจะเห็นกันมานานแล้วล่ะ
อืม
และน่าจะมีการ วางแผนอย่างเป็นขั้นเป็นตอนแล้วล่ะ
อืม
วางแผนล่วงหน้าเป็นปี
อืม
สร้างเงื่อนไขล่วงหน้าเป็นปี
เออ ให้มีเหตุและผล
ถ้าถึงจุด ถ้าถึงจุดที่ ขอขอเลิกขอคืนสัมปทาน จะได้ไม่ถูกแบ็คลิสต์จะได้ไม่ถูก ยึดแบงก์การันตี
การันตี
แบงก์การันตี หมื่นสามพัน ล้าน
ใช่ ตอนนี้ยังเขาบอกว่าหนี้ยังยังไม่ cover ยังยังแบงก์การันตียังมีช่องว่างอยู่อืม
ก็คืองี้คืองี้ ถ้าสามารถเลิกสัมปทานคืนสัมปทานได้โดยไม่ถูกแบ็คลิสต์ไม่ถูก ยึดแบงก์การันตี หมื่นสามพัน ล้าน
ค่ะ
มันก็จะเป็นการถอยจากธุรกิจนี้ชั่วคราวอย่างสวยงาม
อืม
มีทางออก สมมุติว่าขณะนี้เขาค้างค่าสัมปทานกับทางทอททางท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนเขาค้างกับ AOT ทอทเนี่ยค้างหนี้ค่าสัมปทานอยู่วันนี้ผมว่า ห้าพัน ล้าน
หรือมากกว่านั้นด้วย
และ ห้าพันทั้งหมดห้าพันกลมๆคือสัก
ห้าพันใช่ไหมอืม
ห้าพัน กว่าล้าน
อืม
ห้าพัน บวกๆนะ
เออบางสื่อบอก เจ็ดพัน เลยตกใจเลยอืม
เจ็ดพัน คือหนี้ทั้งหมด
นี่ทั้งหมดอืม
หนี้ทั้งหมดของผู้เช่าใช้พื้นที่เพื่อการพาณิชย์ทั้งหมด
รวมด้วยอืมค่ะ
ค้างหนี้ AOT ทอ
เทาะเอ ทีอยู่ห้าพันกว่า
ท เจ็ดพัน เจ็ดพันทั้งหมด
อืม
เจ็ดพัน
ค่ะ
น่าจะเป็นส่วนของ King Power ไม่ต่ำกว่า ห้าพันห้าร้อยกลมๆ
อืมค่ะ
ถูกไหม ห้าพันห้าร้อย
ใช่ค่ะ
กลมๆ ทีนี้ทีนี้ทีนี้ถ้า ถ้าสามารถคืนสัมปทานได้
ตอนนี้
โดยที่โดยที่ไม่ถูกแบ็คลิสต์
ไม่ถูกยึดแบงก์การันตี
ไม่ถูกยึดแบงก์การันตี หมื่นสามพัน ล้าน
อืม
ก็จะได้
ส่วน
เงิน หมื่นสามพัน ล้านมาล้างหนี้
แล้วก็ยังเหลือเงิน
ห้าหกพัน ล้าน
อืม
แล้วยังเหลือเงินไว้สำหรับ เคลียร์ปัญหาชีวิตด้านอื่นๆ
อืมก็
เป็นการถอยออกมาอย่างสวยงาม
แล้วยังเหลือเงินอ่ะอืม
และที่สำคัญที่สุดถ้าไม่ถูกแบ็คลิสต์เมื่อ
เปิดประมูลรอบใหม่
เมื่อมีการ ยกเลิกสัมปทานก็ต้องเปิดประมูลใหม่
เอาต้องหาผู้ประกอบการอะไรใหม่
เขาก็สามารถที่จะย้อนกลับไปประมูลใหม่โดยที่มีข้อมูลธุรกิจเรียบร้อยเวลาจะยื่นประมูลอะไรอย่างไรมันน่าจะได้เปรียบเขา
อืม เออแล้วก็บนเงื่อนไขใหม่อาจจะไม่ได้มาเก็บค่าตอบแทนที่แบบขนาดนี้บนเงื่อนไขใหม่
บนเงื่อนไขใหม่ บนเงื่อนไขใหม่เห็นนะเห็นนะ เห็นไหม
มันจะต้องมีเงื่อนไขใหม่
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อืม
เห็นไหมนึกออกไหม
นึกออกค่ะ
โอเคแล้วและและ การสร้างเงื่อนไขเพื่อจะนำมาสู่วันนี้นะ ทำหนังสือขอลดขอคืนอะไรตรงนี้นะ
อืม
เออมันคู่ขนานกับการที่ไปตามตัวอดีต ซี อี โอ ของบริษัททอท มาเป็น ซี อี โอ ของ King Power
ค่ะ
คนคนนี้ก็คือนิตินัยสิริสมรรถการในอดีตเป็น
สิริสมรรถการ
ซี อี โอ ใหญ่ของทอท
แต่เขาพ้นมาเกินสองปีแล้วนะอืม
เป็นคนเป็นคน
เบอร์หนึ่งของ
ทำหน้าที่ให้สัมปทานพิจารณาสัมปทานให้สัมปทาน มาวันนี้ King Power ก็ไปเอาคุณนิตินัยกลับมาเป็น ซี อี โอ ของ King Power ให้ไปให้ไปสู้ให้ไปเจรจากับ
แก้ปัญหา ที่จะ
กับกับกับทอท
อืม
คราวนี้พลิกมาอยู่ในบทของผู้ผู้รับสัมปทาน
อยู่ฝ่ายเอกชนอืม
ผู้รับสัมปทานผู้เจรจาขอแก้สัมปทาน
อืม
แหมสุดยอด สุดยอดตรงไหนรู้ไหม แน่นอนนิตินัยรู้ไส้รู้พุงรู้จุดอ่อนจุดแข็ง
การท่าทั้งหมด เป็นผู้บริหารมาก่อน
หลับตาก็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 นึกออกว่าไอ้สัญญาสัมปทานที่ผูกกันไว้มันมีเงื่อนมีปมตรงไหนอะไรอย่างไรบ้าง ถูกไหม
ใช่ก็ บริหารมาก่อนอะเบอร์หนึ่งอะอืม
โอเคไปดูไปดูโอเคปิดท้ายด้วยตัวนี้ดีกว่าไหนๆก็ไหนๆถ้าจะอ่านเหลี่ยมเอาให้ทะลุต่อไปนี้คือเจ็ด
อ่ะ เจ็ดหรือหก
ต่อไปนี้คือเจ็ดเงื่อนไขที่ใช้เป็นข้ออ้างในการขอลด ไม่ลดก็ขอคืนแต่ในเจ็ดเงื่อนไขย่อแล้วมันก็ได้แค่หกเงื่อนไข
อืม อืมมันขมวดมาได้อ่ะมาดูกัน
โอเค เงื่อนไขที่หนึ่งอ้างว่า
รัฐภาครัฐเนี่ยสั่งปิดร้านดิวตี้ฟรีขาเข้าจำได้ใช่ไหมปีที่แล้วพี่ดนัยยังดักทางไว้ก่อนเลยประเด็นเนี้ย
คืออย่างนี้
อืม
ปีที่แล้วจำได้เลยผม
ปลัดคลัง
สนทนา ผมสนทนากับผู้บริหารของกระทรวงการคลังคนหนึ่ง ผมก็ถามว่าไอ้เรื่องจะไปปิดดิวตี้ฟรีขาเข้า
เดี๋ยวเป็นเหตุนะให้เขามาร้อง
ทาง King Power เขาไม่ว่าเหรอ
เออเดี๋ยวเขามาร้องนะ
ผู้ใหญ่ท่านนั้นก็บอกว่า King Power เขาโอเคแล้ว
เขาโอเคแล้ว
เราก็ถามต่อแล้วปิดทำไมล่ะ เขาก็บอกว่าเพื่อจุดจุดจุดและจุดจุดไม่เป็นไร เราก็ถามต่อเมื่อไปปิด ดิวตี้ฟรีขาเข้าของ King Power
เดี๋ยวเขาก็เป็นข้ออ้างหรอก
แล้วจะต้องชดเชยชดใช้อะไรให้กับ King Power เขาบ้าง
King Power ไหม
ผู้ใหญ่ท่านนั้นก็บอกว่าไม่มีไม่มี
ไม่มีเขารับทราบ
ไม่มี agenda อะไรเป็นพิเศษ
ไม่มี อืม
ไม่มีไม่มี
ก็วันนั้นไม่มีไงมามีวันนี้แทน
ในเวลาต่อมาเราจึงเพิ่งทราบว่ามีการ ชดเชยความเสียหายให้แก่ King Power จำนวนหนึ่ง
อืม
อันสืบเนื่องมาจากการปิดดิวตี้ฟรีขาเข้า
ขาเข้า
ไม่แค่นั้นมาวันนี้ เขาบอกว่าไอ้ที่เคยชดเชยชดใช้อะไรเข้าไปนั้นน่ะ มันไม่เพียงพอมันไม่ได้สัดส่วนกับความเสียหายที่เขาได้รับ
เออ
ดังนั้นเขาจึงหยิบออกมาเป็นอีกหนึ่งในสาเหตุ
ข้อหนึ่งในเงื่อนไขที่
ขอลดค่าสัมปทาน
อืม
พูดไม่รู้เรื่องขอคืนสัมปทาน
อืม
รัฐสั่งปิดดิวตี้ฟรีขาเข้าเห็นไหมมันเหมือนไม่มันเหมือนผูกอะไรกันมามันเหมือน
ใช่ค่ะ อืม
ไม่อย่าให้พูดเลยอีกคำหนึ่งหลุดจากปาก
อ่ะ สอด
เงื่อนไขที่สอง
สอดคล้องกับข้อสอง
เงื่อนไขที่สอง
รัฐสั่งลดภาษีนำเข้าไวน์จำได้ใช่ไหม
รัฐสั่งลดภาษีนำเข้าไวน์
อืม ก็นั่นแหละข้อหนึ่งข้อสองเนี่ยมาในจังหวะนั้นแหละ
เขาบอกว่าเมื่อลดภาษีนำเข้าไวน์มันไปกระทบกับไวน์ในดิวตี้ฟรี
อ่ะแน่นอน
เออ
อืม
เออเออเขาเดือดร้อนเออเออ
ค่ะ
เออสามเขาอ้างว่ารัฐสั่งคืนพื้นที่บางส่วน
รัฐไป รัฐ เรียกคืนพื้นที่เขาบางส่วน
จะเอาไปขยายพื้นที่บริการ
ให้บริการแบบมันแออัดอะ
พื้นที่บริการอะไรก็แล้วแต่
บางอย่างมันแออัดเขาเลยต้องการพื้นที่
ปรากฏว่าไอ้จุดที่เขาคืนพื้นที่ไปเขาบอกว่ามันเป็นจุดอับ
อืม
มันเป็นพื้นที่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 คืนคืนกันไปมันไม่ได้สร้างรายได้ให้กับ King Power อะไรกันสักเท่าไหร่หรอก
แต่เรียกคืนปุ๊บก็เป็นเหตุผลได้ไง
แต่เมื่อรัฐเมื่อทอทเรียกคืนมันกลายเป็นเงื่อนไข
ใช่ค่ะ
แม่ มันเหมือน มันเหมือน
สอดคล้องกันยังไงไม่รู้
คือข้อที่สี่เขาบอกว่านักท่องเที่ยวและผู้โดยสารลดลง
นักท่องเที่ยวผู้โดยสารลดลงอันนี้จริงๆเพราะมันเกิดโควิดไงช่วงนั้น
อ้างโควิดมันไม่ใช่โควิดอยู่อยู่ข้อถัดไป
ไม่แต่มันเป็นเหตุที่ทำให้นักท่องเที่ยวลดไงผลต่อเนื่องไง
ใช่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  แต่ถ้าไปอ่านไส้ในเนี่ยตบหน้ารัฐบาลนะ
ว่า
คือ King Power เขาบรรยายในหนังสือว่า เพราะรัฐบาลล้มเหลวในการสร้างความเชื่อมั่นในเรื่องของความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวจีน
มาตรการ สร้างความปลอดภัย อืม
นักท่องเที่ยวจีนจึงมาเที่ยวประเทศไทยน้อยลง
ใช่เพราะนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเป็นขายแบบรายใหญ่เจ้าใหญ่ที่สร้างรายได้เลยนะตอนก่อนโควิดอ่ะอืม
อ่านที่เขาบรรยายเหมือนตบหน้าและ
รัฐบาล
รัฐบาลบอกไม่ไกลเป็น
บริหารไม่ดีทำให้เขาเดือดร้อน
รัฐบาลเป็นสาเหตุที่ทำให้นักท่องเที่ยวลดลง
เออ
นักท่องเที่ยวลดลงมันกระทบกับเขา
อ่ะใช่ก็เขาขายของนักท่องเที่ยว
เมื่อกระทบกับเขารัฐตัวการต้องเยียวยาผม
ก็เลยเป็นหนึ่งในเหตุ
ห้า
โควิดไงรู้กันอยู่
หก
เกิดสงครามตอนนั้นมีสงครามถล่มกันไงตะวันออกกลางใช่ไหมแล้วก็เศรษฐกิจชะลอตัวใช่ยูเครนตอนนั้นรอบนั้นนะไม่ใช่รอบนี้
ยูเครน ยูเครนยูเครนยูเครน เกิดสงคราม
ยูเครนรอบนั้น
แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจโลกชะลอตัว
ใช่มันกระทบไปหมด
ดังนั้นต้องเยียวยาผม
อืม
ไม่เยียวยาผมเลิก
เออเหตุผลฟังขึ้นไหมล่ะ
และถ้าลิฟแบงก์การันตีผมและถ้าจะแบ็คลิสต์ผมสู้กันตาย
อืม
ก็ก็ก็ต้องสู้กันตายสู้กันถึงศาลน่ะ
อ่ะ พักกันสักครู่ก่อนนะ
โอ้โห แต่แต่ว่าไอ้ห้าหกข้อหกเจ็ดข้อของ คิง เพาเวอร์ มันเหมือนมันเหมือนพล็อตเรื่องไว้ก่อนเลยนะเนี่ย
พี่นายเคยดักทางไว้แล้วตอนนั้น
ใช่